สวัสดีครับเอาหลังจากที่เรา ห่างหายการถ่ายวิดีโอกันไปนานนะครับ คือวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีของผมเอง เพราะว่าช่วงนี้ ยุ่งจริงๆนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้มีการลงน้ำยาเคลือบน้ำยา แล้วก็ไม่ได้มีการล้างรถไปกว่า หก เดือนเนี่ยมาดูสภาพของรถกันนะครับ ว่า มันเป็นยังไง นะครับ อันนี้พอดีได้ได้ทำเลใหม่ แล้วก็แดดออกสวยเลยครับ ก็เลย มาถ่ายให้ดู ต้องต้องขออภัยครับ ห่างหายกันไปนานเลยจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสหรือจังหวะอันอันเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายวิดีโอเก็บ เป็นรีวิวมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ก็ เป็นผลงาน ที่ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดมากว่า หก เดือนเลยจริงๆครับ ก็ลองดูว่าสภาพเนี่ยมันมันเขลอะมาก อันเนี้ยที่ที่มันไม่ได้เขลอะ เขลอะมากเกินกว่านี้ก็เพราะว่า เออ มันมันมีฝนตกบ่อย แล้วก็เวลารถมันเลอะมากเนี่ย เวลาฝนตกหนักๆ เวลาเราวิ่งเราใช้เนี่ย มันก็ ถูกชะล้างไปเองครับ มันก็เลยทำให้ไม่ไม่ได้เลอะมากมาย เพียงแต่ว่ามันจะมีรอยคราบน้ำแห้ง หรือว่ารอยน้ำกระเซ็นระหว่างวิ่งอะครับ ที่ว่าเอ่อมีรถคันอื่นวิ่งมาแล้วน้ำมันโดนอะไรเงี้ย มันอาจจะฝังแน่นไปหน่อย นะครับ แต่ว่าความความความเงางามอันเนี้ยมันมันเป็นความเงางามที่แบบ มี มีหม่นหม่นหน่อย เพราะว่าเนื้อเนื้อเนื้อชั้นชั้นของความสกปรกหรือชั้นของฝุ่นที่มันเกาะติดรถไว้เนี่ยมันค่อนข้างหนาหนาจนทีนี้ที่ว่าผมไม่กล้าเช็ดแล้วครับ คือต้องรอจังหวะล้าง แล้วก็วันนี้วางแผนว่าเดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะล้าง นะครับ พอล้างเสร็จเนี่ย ผมก็จะลงน้ำยาแล้วก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้อีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้สภาพสภาพนี้เขลอะมากครับ คือกระจกอะที่มันไม่มีรอยเพราะว่าผมผมล้างกระจก นะครับ คือโดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกลัวนะฮะเวลาฝนตกเราต้องวิ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา เราเรา เราแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ย โดยโดยซึ่งซึ่งผมเองเนี่ยกลัวอยู่แล้ว ผมก็เลยล้างแค่กระจกแล้วก็ลงน้ำยาแค่กระจกไว้เพราะฉะนั้นเวลา ขับรถลุยฝนฝนตกเยอะๆเนี่ย หรือว่าจะโดนน้ำอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้ผมควบคุม รถมองเห็นได้ง่ายขึ้น ผมจะไม่ค่อยกังวลตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่าขออภัยนะครับ ทีนี้มาต่อ เอ่อเวลาขับรถแล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเวลาเวลาฝนมันตก เราก็จะใช้ที่ปัดน้ำฝน แต่ว่าเวลาเวลาเราใช้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเอ่ ความความใสของกระจกในการมองเห็นของผมเนี่ยผมผมเองกังวลแล้วกลัวเพราะว่ามีหลายครั้งที่ฝนตกหนักแล้วผมไม่กล้าขับจนต้องจอดซึ่งซึ่งอันนี้มันมันเป็นความบกพร่องของผมเองนะผมผมไม่ไม่ผมขี้กลัว นะฮะเพราะว่า มันนอกจากทำความเร็วไม่ได้แล้วมันขับไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยเลือกที่จะจอดเลยดีกว่าทีนี้พอเราลงน้ำยาตัวเคลือบกระจกไว้เนี่ย ที่ปัดน้ำฝนแทบไม่ต้องใช้หรือใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ทัศนวิสัยของเราเนี่ย เห็นชัดเลย แต่ว่าโดยปกติตอนที่ผมเคลือบกระจกเนี่ยผมขับรถ ที่ความเร็วปกติประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยตัว ตัวน้ำที่เกาะตัวกระจกอะครับมันจะวิ่งหนีตามตามแรงลมปะทะภายนอกรถแล้วก็ความเร็วของรถนะครับเพราะนั้นที่ปัดน้ำฝนจะไม่ได้ใช้แต่ถึงใช้เนี่ยมันก็จะมีในกรณีที่ ฝนตกหนักมากแล้วผมใช้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเบอร์หนึ่งเพราะว่าเวลาน้ำมันไหลเนี่ยมันไหลเป็นเม็ดครับมันจะไม่ได้ไหลเป็นคลื่นเพราะฉะนั้นมันจะไม่หลอกตาเราทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นใจซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแล้วแต่บุคคลนะครับคือบางคนก็ขับได้ลุยได้ใช้ที่ปัดน้ำฝนก็ไม่เป็นไรแต่ตัวผมเองผมกลัวผมก็เลยจำเป็นจะต้องเคลือบกระจก ไว้ก่อนแล้วก็ ก็ก็เพิ่งมาเคลือบได้สองสามวันนะครับแต่ว่าตัวรถนี่ผมล้างเองไม่ไหวละต้องต้องไปร้านล้างแล้วก็ชิ้นส่วนทุกอย่างที่เป็นส่วนของพลาสติกเนี่ยมันมันจะดู หมองไปเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับซีดซีดแบบแดดเผานะครับเพราะว่าเอ่อไอ้ที่มันหมองเนี่ยมันหมองเพราะว่าเนื้อฝุ่นที่มันจับตัวรถเนี่ยมันหนา นะครับ อ่าเนี่ยดูดูดูขอบยางที่ผมเคยลงน้ำยาไว้มันก็ยังมีความแตกต่างชนิดที่ที่ให้เห็นอยู่เพียงแต่ว่าความดำของมันเนี่ยจะจะ ไม่ค่อยดำมากแล้วเพราะว่าแต่ว่าหกเดือนได้ขนาดนี้ก็ ก็ถือว่าน่าจะทำให้หลายๆท่านพอใจนะครับ อ่าอันนี้ก็ฝากฝากไว้สำหรับวิดีโอที่ห่างหายกันไปนานแสนนาน อ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกตรงรังผึ้งตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ความดำของมัน นะครับมันยังอยู่ นะครับอายุอายุของการลงน้ำยาหกเดือนเหมือนกันเลยทั้งคันนี้ นะครับที่ไม่ได้ล้างไม่ได้เคลือบ นะครับ ตามมุมมองต่างๆเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีคราบฝุ่นที่เป็นทางเยอะส่วนหลังคาที่ผมโดนขี้นกเนี่ยผมก็ใช้ ฟองน้ำชุบน้ำ นะครับแค่เอา ขี้นกออกรอยขี้นกออกเท่านั้นเองไม่ไม่ได้มีการล้างหรือทำความสะอาดอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถ ไปล้าง <laughs> เพราะว่าล้างเองไม่ไหวจริงๆก็ต้องขอฝากด้วยสำหรับ วิดีโอในวันนี้แล้วเดี๋ยวยังไงพอผมล้างรถเสร็จแล้ว จะพยายามถ่ายวิดีโอว่าหลังจากสภาพที่ล้างรถเสร็จแล้วเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง นะครับ ช่วงกระจังหน้า นะครับชิ้นส่วนพลาสติกดำ นะครับ ยางนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับจะพยายามถ่ายให้ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ